Seven Seas เกมสล็อตออนไลน์มาใหม่จากค่าย SLOTXO นี่มาเลยครับ มาเจอกับเกมแนวโจรสลัด นี่แบบเจ็ดชั่วชีวิตนี่เป็น โจรสลัดใต้ท้องทะเลแบบนี้เลยครับ มีสาวสวยซะด้วยนะครับเกมนี้ฮะ กับเรือโจรสลัดพร้อมปืนใหญ่แล้วก็มีนกแก้วคู่ใจเป็นนกมาคอแบบนี้เลยนะฮะเนี่ย การเดิมพันต่อราย มีทุนไหมหนึ่งพันบาทนะครับ เดิมพันไปที่ bet ห้าบาทกดเล่นไปเลยฮะนี่ฮะ นี่หัวกะโหลกเป็นสัญลักษณ์วายเลยครับนี่ฮะ โอ้มีปลาหมึกด้วยนะฮะนี่ครับแล้วมีวายเป็นรูป กากบาทเป็นกระดูกนะฮะนี่ฮะโอ้โหเปิดมาหาสมบัติ หีบสมบัติกันได้เลยครับเกมนี้ฮะโอ้โห Seven Seas ครับเจ็ดท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาลเนาะปืนใหญ่แตกระเบิดไปเลยครับผม เป็นไงล่ะฮะปืนใหญ่แตกระเบิดกันเข้าไปเลยอะ เกมนี้ยังมีรูปแบบการซื้อ free spin ให้ด้วยดูกันเลยนะฮะนี่ เอาเรือโจรสลัดล่องเรือไปแตกไว้อีกแล้ว ไม่ให้ สุดๆไปเลยฮะ สิบก็ยังไม่ เนี่ย ห้าก็พร อ้าวโอ้โหกราฟิกเนี่ยสวยงามอลังการมากนะครับนี่ครับปืนใหญ่ป้องป้องป้องเลยครับอือหือปืนใหญ่แตกไปแล้วครับป้อง ป้อง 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 โอ้โห sound effect ก็มาแบบอลังการงานสร้างมากเลยครับสำหรับเกมนี้ครับโอ้โหเป็น slot มาใหม่จากทางค่าย SLOTXO นะครับนี่ครับโอ้ใครชื่นชอบเกมค่ายนี้นะบอกเลยไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว กับการโจรสลัดกับสาวสวยเนี่ยโอ้หีบสมบัติมาเป็นเว็บ น่าลุ้นโอ้โห แต่สัญลักษณ์เนี่ยมหาโหดทั้งนั้นเลยครับแต่ละ ตัวที่ออกมา ซื้อรูปแบบซื้อ free spin ได้ด้วยนะครับเนี่ยอืมมาดูกันเลยครับตุ้มตุ้มตุ้ม ตูมชนะควายมาสามตัวแบบนี้ครับแตกไปเลยทันที รับเงินรางวัลก้อนโตกันไปก่อนเลยครับผม บุ้ม free spin หมุนซ้ำหนึ่งครั้งหมุนปุ๊บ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 ปัง เหลือแตกไปอีกแล้วครับ บอกจะรักวายมาอีกครับเงินรางวัลไล่ไปทันที อืม เอาโหสามเหลี่ยมแมวด้ามาเลยทีเดียว ปุ๊บ สวยงามจริงๆครับครับเกมนี้ครับโอ้โหโจรสลัด ปุ๊บปุ๊บ นี่ครับปลาหมึกเข้ามานะเนี่ย โอ้โหเสียงซาวมาจัดเต็มจริงเลยครับสำหรับเกมนี้ นี่เรือแตกอีกแล้วครับ เอาเอ้ยหัวกะโหลก มาอีกไหมครับ สัญลักษณ์วายมาไหมครับ นี่ฮะ ดูปุ้งค่อยดู เป็นไงครับนี่ฮะปุ้ง จึง เดี๋ยว free spin หนึ่งครั้ง เป็นยังไงครับปุ้ง เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าครับไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับโอ้โห free spin ได้ปลาหมึกมาเป็นแถวแบบนี้เลย อ๋อสุดยอดจริงๆเลยครับเกมนี้เนี่ย free spin อาจจะไม่เยอะนะครับนี่ครับแต่เล่นรับรองเลยครับ สนุกสุดมันอย่างแน่นอนครับสำหรับเกมนี้โอ้โหมาแล้วครับกระดูก ไม่เลยฮะ เล่นมันอย่างแน่นอนครับเกมนี้ฝากไว้ให้ติดตามและรับชมกันด้วยนะครับขอบคุณครับผม